แม่นมาก ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุล เดือนมิถุนายน ช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโหราศาสตร์ชื่อดัง ทำนายดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุล ช่วงวันที่ สิบ มิถุนายน จนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ชีวิตของท่านจะกลับกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตถึงช่วงเวลา ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ก็จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆ ได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น การเงินจะผิดหูผิดตาอย่างแน่นอน ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะได้รับข่าวใหญ่ มีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเกี่ยวกับเรื่องการเงิน และจะมีธุรกิจโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท่านได้คิดค้นขึ้นมา ส่งผลให้สิ่งที่ท่านนั้นได้ทำอยู่ประสบความสำเร็จ และยังมีโชคใหญ่หล่นทับได้รับเงินแสนเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ให้ท่านนั้นเตรียมตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆ มีโอกาสมีชื่อมีเสียง และจะได้รับโชคครบทุกรอบด้าน ในช่วงที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมานั้น อาจจะมีเรื่องให้ท่านนั้นได้คิด ว่าชีวิตของท่านทำอะไรก็ไม่เจริญสักอย่าง จนบางครั้งท่านมีความคิดเข้ามาในหัว ว่างานที่ท่านได้ทำจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะว่าท่านทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ ก็ถูกเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานต่อว่าและนินทา นับจากนี้เป็นต้นไป ถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงาน ถึงเวลาที่จะต้องมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดวงชะตาทางด้านการงานจะมีการโยกย้ายและเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือและอุปถัมภ์ในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุล ท่านเป็นคนที่คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก จึงส่งผลให้ท่านนั้นทำอะไรไม่เกิดความสุขแก่ตัวของท่าน ที่ผ่านมาไม่ว่าท่านจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขาย ธุรกิจหรือหุ้นส่วนบริษัท หรืออาจจะเป็นงานประจำ จะมีแต่ความสำเร็จเข้ามาเยือนชีวิตของท่าน และจะผิดแปลกจากที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมาท่านฟังคนอื่นไว้เยอะ และทำเพื่อคนอื่นไว้อย่างมากมาย ความอดทนอดกลั้นของท่านนั้นมีขีดจำกัด ถ้าหากไม่ไหวจริงๆก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ชีวิตของเราก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง อยากกินก็กิน อยากเที่ยวก็เที่ยวตามใจตัวเอง แต่ถ้าหากอยากทำบุญ ให้ท่านนั้นทำบุญเป็นประจำ ผลบุญกุศลที่ท่านได้ทำจะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรือง อย่าเพิ่งท้อแท้ที่จะทำความดี อย่าเพิ่งท้อแท้ต่อโชคชะตาที่ผ่านมาในชีวิตของท่าน สิ่งไหนที่เคยเป็นอุปสรรค สิ่งไหนที่เคยติดขัดชีวิตติดลบ นับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาหลายๆได้ผ่านพ้นไปจากชีวิตของท่าน และจะมีแต่ข่าวดีเข้ามา และจะมาหนุนนำชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จ กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่จะไม่มีอุปสรรคมาขวางทางอย่างแน่นอน ชีวิตของท่านเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ โปรเจกต์ใหม่ๆที่ท่านได้คิดค้นขึ้นมา ให้ท่านนั้นรีบลงมือทำอย่ารอช้า ชีวิตของท่านจะประสบความสำเร็จ ท่านจะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ และจะได้หมดหนี้หมดสินด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาชีวิตของท่าน โชคลาภวาสนากำลังเข้าข้าง และยังมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ดวงดีแข็งแรง กิจการงานมั่นคง หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะหมดข้อกรรมต่างๆ และจะมีแต่คำว่าดวงดี คำว่าโชคดีถาโถมเข้ามาสู่ชีวิต การเงินจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ และกลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง มีบ้านหลังโต มีรถหรูคันงาม จนคนรอบข้างของท่านจะต้องอิจฉาในตัวของท่านอย่างแน่นอน ไม่แน่ ดวงโชคลาภวาสนาเข้าข้างตัวของคนที่เกิดในราศีตุลขนาดนี้ ให้ท่านนั้นลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู หรือหยิบสุ่มซื้อลอตเตอรี่สักห้าใบสิบใบ หรือมากกว่านั้น ท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินหลักล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านจะได้นำเงินส่วนนี้ไปปิดหนี้ปิดสิน และจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองเงินกองทอง ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีตุลหันหลังให้กับความจนและความซวยของท่านได้เลย ชีวิตของคนเราต้องเดินหน้า จะไม่มีคำว่าท้อแท้ เกิดขึ้นกับชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุล หลังจากนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นไม่มีอุปสรรคมาขวางทาง ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านจะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ การงานมั่นคง ปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาจะคลี่คลาย ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาของท่านให้ดี อาจจะไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่ใกล้ตัวของท่าน ที่เขาเหล่านั้นกำลังสนับสนุนและ support กิจการงาน มันจะส่งผลให้กิจการงานของท่านสะดุดและเดินหน้าต่อไม่ได้ ให้ท่านนั้นระมัดระวังคำพูดคำจาของท่านให้ดี โดยรวมแล้ว ดวงชะตาชีวิตของทุกท่านที่เกิดในราศีตุล ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน โชคลาภวาสนาเข้าข้างอย่างแน่นอน ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ในช่วงวันที่ สิบ มิถุนายน จนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือ และไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับคนที่เกิดในราศีตุลที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่โหราศาสตร์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน พลังงานคลื่นแห่งบุญ ได้นำพาทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนาย ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้น้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงานดวงการเงิน ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น บุญกุศลที่ท่านได้ทำตั้งแต่อดีตชาติ จะได้หนุนนำชีวิตให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ กล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ แล้วพิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้ผลบุญกุศลหนุนนำชีวิตของทุกท่านเจริญในหน้าที่การงาน พลังงานคลื่นแห่งบุญจะวนเวียนอยู่ในดวงชะตาชีวิตของทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จทุกรอบด้าน และขอให้ทุกท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทานอย่าให้ขาด เพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ติดตามจองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอยู่ หลังจากนี้ท่านจะได้หมดหนี้หมดสิน พ้นเวรพ้นกรรมสักที ชีวิตของท่านจะรุ่งโรจน์ไม่มีอุปสรรคมาขวางทางอย่างแน่นอน สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุล ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ จงดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นตามคำปรารถนา ขอให้ทุกท่านนั้นประสบพบเจอแต่ความสำเร็จเข้ามาในชีวิต โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาอย่าได้มาเบียดเบียน แล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จ ร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ